จัดใหญ่จัดเต็มเพื่อคนคลั่งรักเกมมิ่งเกียร์เซตสีขาว วันนี้เฟซมาพร้อมกับเซตจากแบรนด์ ROG ไล่ตั้งแต่คีย์บอร์ดอย่าง ROG Azoth โทนสีขาว จุดเด่นที่จอ OLED และก็สวิตช์ใหม่ ส่วนใครเป็นสายเมาส์เกมมิ่งก็ต้อง ROG Harpe Ace X กับ Aim Lab Edition ตัวนี้สามารถ optimize การเล่นเกมให้เข้ากับมือแบบส่วนตัว และที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับเฟซปิดท้ายด้วยแผ่นรองเมาส์กระจกนิรภัย ROG Moonstone 8L ที่สะบัดเมาส์แบบลื่นๆ ยิงเข้าหัวมันแม่น ใครตั้งตารอเซตนี้กันอยู่ คลิปนี้เฟซมารีวิวให้ฟังกันค่ะ
ขอเวลา10วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye
กราบสวัสดีชาวคลั่งรักเกมมิ่งเกียร์ทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เฟซก็มีคีย์บอร์ด เมาส์แผ่นรองเมาส์จากทาง ROG มาอัปเดตให้ฟังกัน ซึ่งความพิเศษของในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นในโทนสีขาวนะคะ ปีที่แล้วเราก็เคยมีอัปเดตโทนสีขาวไปของ ROG แต่ปีนี้เฟซว่าค่อนข้างจะเด็ดดวงมากๆ เพราะว่ามันเป็นไอเทมใหม่ๆเลย คือมันอาจจะเหมือนเดิมนะ แต่มันก็มีบางอย่างเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เฟซมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราไปเริ่มกันที่คีย์บอร์ด ROG azoth กันเลยค่ะ โดย ROG azoth ที่เฟซหยิบมารีวิวในคลิปนี้จะเหมือนกับตัวที่เฟซเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ หมายถึงพวกสเปคด้านในอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอ OLED ตัวนี้ก็จะเป็นภาพแบบขาวดำสามารถใส่ไฟล์ GIF เข้าไปเพิ่มเติมได้ แน่นอนว่าตัวจอเนี้ยสามารถ optimize ได้เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบเจาะลึกเฟซแนะนำเป็นคลิปเต็มดีกว่าเนาะ เพราะในคลิปนี้เนี่ยอยากจะมาสรุปให้ฟังซะมากกว่า เรื่องของการใช้งานไร้สายก็มีการรองรับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ 5.1 Wireless 2.4 GHz หรือว่าจะผ่านการเสียบสาย Type C โดยความน่าใช้ของ ROG azoth เนี่ยจะเป็นเรื่องของไซส์นะคะ มาในไซส์แบบ 75% มี knob มาให้ ตรงบริเวณ knob ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างล้ำนะ เฟซใช้งานมาหลายเดือนพอสมควร เป็นตัวสีดำ บอกตรงๆว่า โอ้โห feeling ดีมากๆ ส่วนความพิเศษในรอบนี้ค่ะก็คือ ROG azoth เป็นโทนสีขาวเรียบร้อยแล้ว จะออกเป็นแบบขาวไหมมันก็เทาๆนิดนึง แต่เฟซว่าคงมีหลายๆคนที่ตั้งตารอกันนะคะ ที่จะอยากได้โทนสีขาวแบบนี้ แอบเห็นคนในกลุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยถึงกับเอาตัวสีดำไปพ่นสีเลย ออกมาช้าไปนิดนึง ตัวนี้มีสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวเฟซแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะหลายๆคนคงจะแบบเอ้ามีอัปเดตแค่สีขาวถึงก็ต้องมารีวิวเลยเหรอ ไม่จ้ะอยากให้ทุกคนมาดูที่สวิตช์กันดีกว่า ทาง ROG เขาออกสวิตช์มาเป็นตัวใหม่ทุกคน ในรุ่นนี้ก็จะมีการใส่ ROG nx strom มาให้ โดยจะเป็น Clicky Switch นะคะเฟซแบบลองครั้งแรกนะ ชอบมากทุกคน มันไม่เหมือน blue switch มันดูเป็นแบบผู้ดีมากกว่า แล้วก็กดมันมือมากๆ ด้วยความน่าสนใจเนี่ย ทาง ROG เขามีการ lube สวิตช์มาให้ เฮ้ยอย่าพึ่งด่าเรา คือ Clicky Lube มาให้เนี่ย เพื่อจะลดเรื่องของ bouncing noise นะคะ มันอาจจะมีเสียงแบบรบกวนด้านในทำให้โทนเสียงออกมาไม่ดี แต่ตัวนี้เป็น clicky ที่เฟยรู้สึกว่าเสียงมันดีมาก แล้วก็เข้ากับบอร์ด ASUS สุดๆ ก่อนหน้านี้ก็จะมีออกมาเป็นแบบ Linear Switch Tactile Switch ใช่ไหมคะ ตัวนี้เฟยว่าเกมเมอร์อ่ะถูกใจแน่นอน แต่อาจจะต้องระวังรอบข้างสักนิดนึง เพราะเสียงเนี่ยมันเร้าใจมากๆ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากฟังนะคะ ก็รอไปฟังใน section ของ Sound Test กันได้ ส่วนเรื่องของการ Customize เรื่องต่างๆ ตัวนี้มีการรองรับ Hot Swap ให้เหมือนเดิมทั้งขา 3 pin 5 pin สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆ แล้วก็ในกล่องของเขาจะมีเซตอุปกรณ์ lube มาให้ อันนี้ต้องขอชื่นชมตั้งแต่ในคลิปที่แล้วเลย ใครที่เป็นมือใหม่อยากได้ทั้ง Gaming Keyboard ด้วย Custom Keyboard ด้วยเฟซว่า ROG ASUS ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดใครต้องการจะดูวิธีการ mod เฟซมีทำคลิปแยกไว้สำหรับ ROG ASUS เกี่ยวกับการ mod ล้วนๆเลย ลองเข้าไปดูกันได้ ตอนนี้เราลองไปฟัง Sound Test ของสวิตช์ตัวใหม่กันเลยค่ะ จบจากตัวคีย์บอร์ดมาต่อกับตัวเมาส์ไร้สายสำหรับสายเกมมิ่งมากๆ นั่นก็คือ ROG Harpe Ace Aim Lab Edition ซึ่งก็จะเป็นการ collab กันระหว่าง ROG แล้วก็ Aim Lab เป็นโปรแกรมสำหรับสายฝึก training ต่างๆ ในการยิง ใครเล่นเกมเนี่ยก็น่าจะใช้โปรแกรมนี้ในการฝึก train กันบ่อยๆ เนาะ โดยในครั้งที่แล้วที่เฟซมีทำคลิป full review ไปจะเป็นใน color สีดำ แต่รอบนี้มาในโทนสีขาวเป็นที่เรียบร้อยเฟซว่ามันดู clean ขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ในส่วนของสเปคด้านในให้มาแบบเดิมเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเยอะ โดยเซนเซอร์จะเลือกใช้เป็นตัว M Point Optical Sensor จากที่ลองเทียบมาเนี่ย สเปคแอบสูงกว่าตัว PixArt 3395 อยู่ประมาณนึงเลยนะ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยยังกัก polling rate ไว้อยู่ 1,000 Hz หากในอนาคต ROG มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้อาจจะรองรับถึง 8,000 Hz ก็เลยทีเดียว แต่เฟนว่าจุดเด่นสำหรับรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ training ใน Aim Lab เพราะเราสามารถจะ setting เมาส์อะไรต่างๆ เพื่อช่วยการเล่นเกมของคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราเข้าไปใช้งานผ่าน Aim Lab ใช่ไหมคะ จะมี section สำหรับ ROG โดยเฉพาะเลย เราก็สามารถ test เมาส์ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยควรจะปรับเมาส์แบบนี้นะ ให้เข้ากับการเล่นของเรา ซึ่งในตัวโปรแกรมเนี้ยปรับได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะ เฟซชื่นชอบจริงๆ บางทีถ้าเกิดคุณได้ setting ส่วนตัวที่เข้ามือมากๆเนี่ยอาจจะโกงกว่าคนอื่นเลยก็ได้ และนี่ก็จะเป็นสรุปทั้งหมดสำหรับ ROG Harpe Ace Aim Lab Edition ค่ะ ที่เฟซติด speed มาขนาดนี้ก็เพราะว่าอยากจะมาลองเล่นของใหม่กันดีกว่า นี่คือแผ่นรองเมาส์กระจกตัวแรกจากแบรนด์ ROG มีชื่อว่า Moonstone 8 Size L สำหรับสเปคคร่าวๆ ตัวนี้จะใช้เป็นวัสดุกระจกนะ ปกติแผ่นรองเมาส์จะเป็นผ้าใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นกระจก เป็นกระจกนิรภัยด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดน้องตกเนี่ยจะไม่ได้แตกแบบกระจายหรือว่าบาดมากเกินไป บริเวณขอบมุมต่างๆ มีการทำแบบมนมาให้เพื่อจะลดความคม ส่วนไซส์ที่เฟซมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะคะ มีความกว้างยาวอยู่ที่ 50 คูณ 40 เซน ตัวแผ่นมีความหนาอยู่ 4 มิลด้วยกัน เอาจริงไซส์แผ่นถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ แนะนำว่าควรจะหาโต๊ะเล่นเกมที่รับกับแผ่นรองเมาส์ด้วย ส่วนเรื่องของการดีไซน์ค่ะ มาในโทนสีขาวเหมือนกัน มีการสกรีนข้อความสโลแกนของแบรนด์มาให้ พร้อมกับโลโก้อะไรต่างๆ พลิกมาดูที่บริเวณด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นวัสดุซิลิโคนสีเทาทั้งแผ่นเลย ทำให้ความเกาะโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยยึดได้ดีมากๆ เฟซว่าด้านหลังอะแอบทำสวยกว่าด้านหน้าอีกนะเนี่ย และถ้าเทียบกับหลายๆแบรนด์ที่เฟซลองจับมาสำหรับแผ่นกระจกอะตัวนี้ทำได้สวยเลย มาดูที่ feeling การใช้งานกันบ้าง อันเนี้ยเฟซ test แค่กับเกม Overwatch เนาะมี Apex บ้าง คือมันลื่นลื่นเลย จะเหมาะกับการเล่นเกมที่ต้องสะบัดเมาส์บ่อยๆ หรือว่า tracking ไวๆ อย่างเฟซเล่น Overwatch เล่น D.Va อย่างเงี้ย โหสะบัดไวมาก ค่อนข้างจะ tracking ตามได้แบบไปแบบโฟๆเลย ด้วยความที่แผ่นรองเมาส์มันค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็จะสะบัดได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนใครที่เป็นสาย Valorant หรือว่าใช้แผ่นกระจกอยู่แล้วเฟซคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุณควรจะไปลองเลือกใช้ดูนะ อาจจะเป็นแผ่นรองเมาส์กระจกตัวใหม่ของคุณที่เข้ามือมากขึ้นก็ได้ ส่วนใครมีแผนจะซื้อว่าแบบเอ้ยก่อนหน้านี้ใช้แบบผ้ามาใช้แบบกระจกจะเป็นยังไงควรปรับเปลี่ยนไหม บอกเลยว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัวอย่างน้อย week หนึ่งถึง2 week เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ได้เพนว่ามันคงจะมันพอสมควร หากเพื่อนๆดูกันมาถึงตรงนี้แปลว่าคงอยากได้อะไรสักตัวใช่ไหมคะสำหรับราคาเฟซต้องขอบอกก่อนว่าราคาทางการอาจจะยังไม่มีออกมานะคะ เนื่องจากเป็นของที่เพิ่งเข้าไทยมาใหม่ล่าสุดเลยแล้วเฟซก็ได้มารีวิวก่อนใคร แต่อันนี้จะบอกราคาคร่าวๆให้ฟังก่อนอ้างอิงจากตัวเก่าที่เฟซเคยทำรีวิวมานะคะ อย่างคีย์บอร์ด ROG Azoth ราคาอยู่ประมาณ 7,990 บาท มีรับประกันให้ 2 ปี ส่วนเมาส์ harpe ace ค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,990 บาท ส่วนแผ่นรองเมาส์อันนี้ของใหม่มาก ยังไม่มีราคาเปิดตัวมานะคะ แต่ยังไงเฟซจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้ ถ้าเกิดมีเข้ามาแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถกดดูข้อมูลใต้ล่างเลย รวมไปถึงใครดูตอนนี้อยู่อยากติดตามข่าวสารเข้าไปติดตามในเพจของ FreshZ กันได้นะคะ จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆ ถ้ามีราคาออกมาแล้วเรียบร้อยหรือว่าพิกัดสั่งซื้ออะไรต่างๆเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนฟังแน่นอนค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็เอามายั่วๆประมาณนี้ ถือว่าเป็นเซตสีขาวที่ถูกใจเกมเมอร์ปี 2023 มากๆ เดี๋ยวในปีหน้าเรามารอติดตามไปพร้อมๆกันเนาะว่าจะมีอะไรแบบน่าสนใจบ้างจากทาง ROG คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย